เสน่ห์ของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง คลิปนี้ก็เป็น Random นะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็ค energy ของคุณกันก่อนนะ หากตรงไปฟังกันต่อ หากไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วย แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ ขอดูเสน่ห์ของคุณกันหน่อย เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องดู energy กันก่อนเนาะ energy ของคุณในโอ้ เป็น energy ที่แบบ ดูเป็นเป็น energy ของคนที่ สงบอะสงบสุข หรือว่าอาจจะต้องการความสงบก็ได้ แต่ว่าเป็น energy ที่ดีนะคะ เป็น energy ที่เหมือน พร้อมที่จะเปิดรับอะไรใหม่ๆ พร้อมที่จะเปิดรับ การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในช่วงนี้ อาจจะเป็นแบบการเดินทางไปเจอเพื่อน การเดินทางไปทำงาน การเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันทำให้ เรา fulfill อะ มันทำให้เราโตขึ้น มันทำให้เราแบบ เออ ได้เจอการเปลี่ยนแปลง หรือว่าได้พบเจอกับโลกใบใหม่ ได้เจออะไรที่มันทำให้เราได้โตขึ้นอีก step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะอ่ะขออีกสักหนึ่งใบ energy ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองดีเป็นพิเศษ เอ่ออาจจะรักสวยรักงามนะคะ อาจจะแบบว่า เอ้ย ดื่มบ่อย ดื่มเยอะหรือเปล่า หรือว่าแบบเออเป็น energy ของคนที่เหมือนกับว่า เออชอบกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่านิดนึง อาจจะ emotional เนาะ คิดมาก กังวล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ อ่ะโอเค แล้วเสน่ห์ของตัวคุณในช่วงนี้เนี่ยเป็นอย่างไร เราเช็ค energy กันไปแล้วเนาะ ขอดูเสน่ห์หน่อยนะคะ เสน่ห์ของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง อือฮึ เสน่ห์ของตัวคุณในช่วงนี้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเป็น energy ของคนที่แบบ ชอบคุยอ่ะ อืม small talk อะแบบคุยสามารถคุยกับคนรอบข้าง คุยกับคนนั้นคนนี้ เหมือนเป็นคนที่ใช้ความคิดตลอดเวลา มีการคิด มีการสื่อสารกับคนรอบข้างตลอดเวลา แล้วมันทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เออ ดีเนาะ แบบ คุณเป็นคนแบบนี้ เอ้ย คุณแบบน่ารักจัง เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า เออ ชวนคุยเก่ง คุยสนุก แล้วก็เวลาคุยกับคุณน่ะ ได้ energy อะไรใหม่ๆ ได้แบบ ได้รู้เรื่องราวอะไรแบบที่มันแบบละเอียดขึ้น ได้รู้อะไรที่มันลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเสน่ห์ของตัวคุณน่ะค่ะ จากที่คนรอบข้างเขามองเห็นนะ เขารู้สึกว่า คุณจะเป็นคนที่รู้ลึกรู้จริง จะต้องรู้แบบละเอียดลึกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่ได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรบางอย่างจากคุณ หรือว่าการที่ได้รู้เรื่องราวอะไรบางอย่างจากคุณน่ะ มันก็หมายถึงข่าวกรองอะ มันก็หมายถึง ข้อมูลที่มันละเอียดจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ อืม นะ ขอดูอีกสักสามใบแล้วกันเสน่ห์ของตัวคุณในช่วงนี้ เป็นคนที่ละเอียดจริงๆ อืม เป็นคนที่ละเอียด คือคนรอบข้างหรือว่าใครก็ตามอะที่ได้คุยกับคุณในช่วงนี้ เขารู้สึกถึง energy ของคนที่มีพลังที่โฟกัส อืม มีพลังที่โฟกัสในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแบบพุ่งจุดมุ่งหมายหรือพุ่งประเด็น พุ่งจุดโฟกัสของตัวเองไปยังสิ่งสิ่งนั้นจริงๆ แต่ว่าข้อเสียนะคะนิดนึง มันจะทำให้คุณคิดมาก มันจะทำให้คุณขี้กังวล หรือว่าทำให้คุณนอยง่ายอะไรอย่างเงี้ย จากไพ่อะนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้